กลับมากลับมาต้องเห็นปลาตือนะ
ปลาตัวใหญ่ต้องมาสวิงนะบอกไว้ก่อน ได้โล
เฮ้ยกิ้งลงไปเอาเลยเว้ย ตั้งใส่ทำกันเสร็จเลย เออตะกิ๊กโอ๊ยตะกิ๊ก กระดกกระดกเลย
ภาพและวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพและเสียงเนื้อหาบางส่วนไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ปกครองควรร่วมรับชมและให้คำแนะนำกับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
ครับผมก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนาๆที่รักนักตกปลาทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องพรานปลาท่าจีนช่องตกปลาบ้านๆบ้านๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ลักกี้ยังไม่สวัสดี
สำหรับทริปนี้นะครับ บรรยากาศก็จะ เปลี่ยนแปลงไปนิดนึงเพราะว่า อ่าวันนี้เราไม่ได้ตกปลาที่นครปฐมนะครับเรามาตกปลาที่เขื่อนแม่กลองที่ท่าล้อ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมเราอยู่ที่แพการ์ตูน
แพตูน
นะครับผมซึ่งเรามาถึงอ่ะตั้งแต่
เมื่อคืนเมื่อวานเย็น
เมื่อคืนแล้วเมื่อคืนแล้วแล้วเดี๋ยวยังไงภาพเหตุการณ์เมื่อคืนเนี้ยรีวิวให้ดูกันว่าเราตกปลากันได้ไปพอสมควรเหมือนกัน นี่ขนาดหลับๆไปแล้วปลายังแดกเลย <laughs> นะครับผมวันนี้ผมก็มากับพวกน้าเพชรด้วยพี่เบียร์ด้วยพี่ต้นด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็ไปรับชมภาพบรรยากาศในตอนกลางคืนที่เราจะมีให้ดูครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะแยกตัวออกมา เพื่อไปหมายนอก
ไปแสวงหา
แสวงหา
ปลาใหญ่
ไปหมายหน้ากระชังปลา
อ่าปลาใหญ่
นะครับผม เดี๋ยวก็ไปติดตามรับชมผลงานของเรากันในวันนี้แล้วกันว่าพวกเราจะมีผลงานให้นานะให้รับชมกันมากน้อยแค่ไหนในบรรยากาศที่จังหวัดกาญจนบุรี ครับนะนะตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผม จะพาดูบรรยากาศแล้วก็ดูว่ามีใครมากับเราบ้างนะครับอ่านี่ครับคนที่มาด้วยนะครับเอานักกิ้ง นี่นะครับผมนเพชร
ครับ
นี่ครับแล้วก็นี่ครับพี่เบิร์ดอ้าวแสบตา <laughs> แล้วที่ผมลืมแนะนำแม่ครัวไปนะครับพี่ดวงนะครับ <laughs> พี่ดวงนะครับเป็นแฟนของนเพชรนะครับวันนี้เขาก็มาทำหน้าที่
สวัสดีค่ะ สวัสดี
แม่ครัวนี่นะครับนี่เมนูอะไรครับพี่ดวง
ข้าวหมูย่างค่ะ
คอหมูย่างนะครับผม
จะเอาคอไม่เอาหน้ากากอ่ะ
เออ
พี่ไประวังยุงเข้านอนกันไม่ได้นะลูกนะ
ป้าใหม่อย่าเปิดลูก
ลุงไม่ได้นอนด้วยหรอก
ข้าวกันหรือเปล่าจะกินข้าวกันหรือเปล่า
เด็กๆกินข้าวมาลูก
นี่นะครับตัวแรกมาแล้วครับ
น้องมันเสียแล้วด้วย
<laughs>
มาแล้วครับ
ไม่เลยไม่
เฮ้ยสวยสวยเว้ย
ตอนนี้ก็เป็นเวลาสักประมาณเท่าไหร่สี่ทุ่มห้าทุ่มแล้วนะครับ เป็นแต้มสองพวกเรานะครับ อืมห้าทุ่มแล้วไอ้โก้นะครับวันนี้ ก็ผมก็ไม่ได้เปิดกล้อง standby ไว้นะก็จะเปิดไว้เฉพาะ เวลามันได้ปลาเดี๋ยวไป ลุ้นกันต่อครับ อืม
นี่ไง โก
ไอ้โก้แก
มัง
โอ้ยเฮียดึงแรงขนาดนี้เหรอวะ
โอ้
อืม นี่นะครับของนักเก้งครับโอ้โหปลากระมังไซส์ใหญ่เลย นะครับผม ครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามแล้วนะครับเบ็ดของน้าต้นครับแกวางไว้ตรงทางเดิน เมื่อกี้โดนดึงตกน้ำไปเลยนะครับ เอ็นเกี่ยวขึ้นคันเบ็ดขึ้นไม่ได้ครับแกลังนี่จะดูว่าจะมีปลาหรือเปล่า โถ่เอ้ย อีกระมังแม่งดึงเบ็ดตกน้ำเลย โอ้ยตัวสวยตัวสวยอยู่โอ้ โอ้ไอ้มังดึงเบ็ดหล่นน้ำไปเลยนะครับ เอ้า เอ้า หลุดอีก
สึกปล่อยอีกกู
เอ้ย ดึงแล้วนั่นไหน ต้องโดนแล้วอย่างนี้ นี่นี่นี่ โกกเนี้ย เอามาพี่เบียร์โชว์หน่อย อ้าวโชว์หน่อยแกก็ต้องโชว์ผลงาน <laughs> อ่านะครับ อันนี้ครับหนึ่งตัวครับ ตะกบเช้าเช้า ข้างบ้านมีงานบวชนะครับ <laughs> กลับมากลับมาต้องเห็นปลาตือนะ
แดดยามเช้า ท้องฟ้าก็สวยดี หมอกวันนี้ มันช่างสดชื่นใจ อยากไปไหน ทำไมมีเธอไป ฉันคง กลัวจะเหงา อยากเจอน้ำ บรรยากาศที่ถูกใจผ่านภูเขา ทะเลแผ่นฟ้าและหาดทรายอยากไปไหน อยากจะพาไป อยากจะชวนไปด้วยกัน
บุ้มอาแสบกอไก่โอ้โหลูกกอไก่มันก็ไม่ได้เรียนนี่หว่า
ไปด้วยกันไหม ไปตกปลากันหรือเปล่า ว่ามันจะทันไหมถ้าชวนเธอ
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว กิ้งโดนจ้ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นักกิ้งโดนแล้วนะครับหลังจากลงได้ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ นี่แกตีข้างแผล
ตรงนี้ตรงนี้
ตัวสวยไหม โอ้ย
ครึ่งโลอ่ะไม่มีครึ่งโลคงไม่ได้ ไหลตามน้ำมาแล้ว
ครับเราดูนะครับเดี๋ยวเราใส่กัน ว่ามันจะ ตัวแค่ไหน
ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ตะโกก ใส่มาตรฐาน ฮะ
ถ้าถ้าปล่อยลงน้ำมันจะโตใหญ่กว่านี้นะปล่อยลงน้ำมันจะโตใหญ่กว่านี้นะ
ไปแล้ว แต้มแรกเหมือนเดิมครับ
ครับอ่ะ นี่สำหรับนักกิ้งนะนี่ครับโอเคสำหรับเหยื่อที่เราใช้นี่ก็จะเป็นเหยื่อของไต่นะครับเออของเจ้าของหมายแพการ์ตูนนะครับถ้าใครจะมาแบบว่าไม่มีเหยื่อเลยอะไรเงี้ยก็สั่งไต่ไว้เลยครับถังละสองร้อยบาทนะผมเดี๋ยวไปติดตามเราชมผลงานต่อว่าเราจะตามตูดนักกิ้งได้หรือเปล่า เอาโดนอีกแล้ว
โอ้ นางกิ้งได้ไปสี่ตัวหรือสามตัวแล้วน่ะ พ่อหนูได้ตัวเดียวเนี่ย จำได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้เลย
เออเออเออ
มันมีดึงด้วยลอกออกเลยออกแล้วอยู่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 ไปเลย ตามมาแล้ว
เอาอีกไหม
โอ้ยสู้สู้
ปลาตัวใหญ่ต้องเอาสวิงนะบอกไว้ก่อน
ตักป่ะ
จับล็อก
ขึ้นมาแล้ว
หลบอยู่นั่นแหละ หลบอยู่
โอ้ว่าทำไมมึงสู้แล้ว
ปิดข้างมา
ปลาตะโกกเหรอ
มึงหมดมึงหมดติดสู้กูแล้วไอสัตว์ติดมาขนาดนี้
หัวท้าย
ตัวท้ายเลย แหมว่าทำไมหนักจัง
หางขาด มันก็ได้อยู่ไซส์โอเคอยู่
น้ำมันจะกระเด็น
เป็นปลาตะโกกไซส์สวยๆเลยนะครับผมตัวที่สองของวันนี้สำหรับผมนะครับติดมาสองตะขอเลยครับหมดสิทธิ์ดิ้น นะครับผมนี่ โอเค แพการ์ตูนนะครับปลาตะโกกแพการ์ตูน ผมตกหน้ากระชังปลาอย่างนี้เลยนะครับผมนี่เอาไงจับไหมเนี่ย
ปลา
อืมเอาเอาเร็วๆเดี๋ยวปลาหลุด
โอ้เลือด เลือดจริง
ล้างมือล้างมือล้างมือ
ไป
ไม่อยู่เหรอ อยู่แล้ว
อะไรอ่ะ
สักวาด นี่ เพียนมาเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่เยอะมากครับสำหรับที่หมายนี้นะครับ
อืม
อืม ดูว่า ดูดูดู โอ้ยตูดหมาสักวาดแล้ว มันยังมา ไม่น่าเชื่อ
ฮะ เอาไง กระดิ่งกระดิ่ง ต้องดูกระดิ่งนะ เออ กระดิ่งมันสั่นเมื่อกี้เห็นไหม เอาเลยนะก็ไม่ได้นะก็ไม่ได้ปลาหรอก แต่ปลามันก็หลุดไปก่อน ปลามันหลุดก่อนเอา
ขึ้นลง
โอ้โห ไปหน้ากล้องแหละ
แต่ว่าเริ่มใหญ่ขึ้นเลย
ใหญ่เหรอ
งอเลยอ่ะ เฮ้ยได้กี่ตัวอยู่
เอาเอาหลิงไหม
ตัววิ่งอะ
ก็นั่นไง
ฮะ
ไม่น่าจะต้อง
ไม่ต้องเหรอ
น่าจะขึ้นโลขึ้น เออสู้เว้ย สู้เว้ย ขั้นมันใหญ่วะ มันเลยดูเบา อืม
ระวังสัตว์หน่อย
โอ้
โอ้
โอ้ไปตัวใจดีใจดี
ย เอาขึ้น ลง ขึ้นแล้ว
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
เออตัวละครับนี่ โอเค
ไอ้ที่ดังกิโล
ผมเผลอไปงีบแป๊บหนึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่นะครับนี่นะครับโอเค ผมตามรับชมผลงานกันต่อครับ นี่นะครับนะนะ นักกิ้งเขาได้ไม้ครับอันนี้เป็นตะโกกนะครับ
เก็บเบ็ดนะครับนี่เก็บเบ็ด
ตะเอ่อ ตะโกกชนเขื่อนครับทู่ๆนะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงแล้วนะครับอ่าจะพาดูสภาพหมายบรรยากาศของหมายครับนี่ก็เป็นบริเวณหน้าแพ
โอ้ถูก
ที่เราตกอยู่นะครับว่าพูดถึงว่าการวางเบ็ดเนี่ยก็น่าจะได้อยู่ เบ็ดเบียดเนี่ยน่าจะได้เกือบเกือบสิบคันนะครับนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับ
รองเท้าใส่ไปเลย
โอ้ยนี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ
ใช่แล้วก็อันนี้ข้างนอก
นี่ อืมนะครับ นี่ แล้วก็นี่คือแพที่เรามีสองแพมาติดกันนะขึ้นนี่แพที่เรานั่งมาทีแรกนะ
แต่เขาจอดติดให้
อ่าแพเขามาจอดติดให้นะครับมีห้องนงห้องน้ำให้พร้อมนะครับ อืม นะครับ
อันนี้
ก็มีอุปกรณ์ทำครัวให้นะครับผมมีจานชาม ช้อน หม้อไห ครับผมนี่ครับ พารีวิวดูบรรยากาศนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี ครับผมนี่ นี่นะครับโหบรรยากาศสุดยอดเลยนะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับ ผม นู่นที่เรามาก็อยู่นู่นนะครับตรงกองทรายนะครับ
ใช่
เมื่อคืน นะครับผมนั่นนะครับ ที่ผมมากับพวกนเพชรตอนนี้นเพชรก็กำลัง จะขอตัวกลับก่อนนะครับผม แต่เดี๋ยวเราก็แยกย้ายกันแต่ผมกับนักกิ้งก็จะว่าอยู่จะอยู่กันต่อนะครับ ผม
แล้วจะทำทางกลับบ้านได้หรอ
นี่นะครับ เฮ้ย
นะ ดูดิจู ดูดิจู
พวกสัตว์วาดอย่างเดียวแหละ
เดินน้ำเปล่าบนทะเลสด
โอ้ โหมาแล้ว
โอ้ยกระมัง มังไม่กองมาแล้ว
เย้ ยมังแม่กอง นี่หน้าตาเหมือนมังทัดจีนไหม หอยแต้มนะครับ ปลากระมังไซส์สวยๆนะครับปลากระมังแม่กอง เอ้ย ครับ นี่อ่ะจับเปล่า
ตักหมัง
ปลากระมังแม่กลอง
ใช่ มาเร็วๆเลย น้ำเหลืองเรียบร้อย ต้องลงมาแล้วบังไว้ด้วย ล็อกด้วย เปิดให้ก็ได้โอ้
เฮ้ยกิ้งลงไปเอาเลยเว้ย ตั้งสายไม่ทันจะเสร็จเลย
ตรงนี้แหละ
เริ่มแล้วไง ปลาเริ่มมีเข้า
เริ่มเลยใช่ไหมเริ่มเลยใช่ไหม
ต่อเฉยๆมั้ง
ต่ออยู่
ดึงเลยเมื่อกี้มันดึงอ่ะ
ไปเลย ไปดูคันเป็ดเราก่อนไป
เฮ้ย
กอดปากเกินปากเกิน
ปึ๊บ
ใครไม่ของงูอ่ะ
อยู่
เอา
อยู่
ไม่มี ไม่มีเฉยไม่มีเฉยไม่มีเฉย
อยู่
นี่ยังดึงอยู่เลย
เออ
อืม ยังดึงอยู่เลย
สวนสวนกลับมาเปล่า
ไม่รู้
ไม่พ่อ ลองยกขึ้นมาดูก่อนว่ามันเผื่อมีไหม
อยู่ว่าอยู่ใช่ไหม
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ยแต่มันที่มันคือดึง
เออรัวซะไอ้ชิบหาย
ดึงนะ
มันต้องมาดิ
อ๋อมันไปแล้วมันดึงมันดึงขนมปังอะแหละ ใช่ป่ะ
โอเควะ โอ้โหนี่อ่ะ
แม่งเอาหัวทิ่มเลยจ้ะ ร้อน
ร้อนตีนร้อนตีน
มีตัวหน่อยมีตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้ ทำไม่ติดข้างมานะ
อืม
มีสู้มีสู้มีสู้เหรอ
โอ้ย ยกเลย โอ้โหตัวใหญ่เว้ยโอ้เกือบโลอ่ะมีเป็นโลครับโอ้ตัวนี้ไซส์สวยครับ โอ้ยไซส์สวยไซส์สวย
อะไรอ่ะ
แปดขีดถึงโลได้เลยนี่ครับนี่ไซส์สวย
ได้
ยอด กำลังกินข้าวอยู่เลยครับวิ่งมาจุกเลย
กินตูกระดก
อืม หน้ากระชังไม่กินไว้กินแต่ข้างๆกระชังวะ
เพราะว่าพี่ข้าวหนู
จะเปลี่ยนเหยื่อสั่งเขาว่าด้วยไอ้ด้องมาแล้ว
โอ้
<laughs>
หนูก็จับได้
กำลังจะเก็บเบ็ดเปลี่ยนเหยื่อครับ ไอ้ด้องอีกตัวครับที่นี่ก็จะเยอะมากนะครับเพราะว่าไอ้ไอ้ด้องกับตะโกก ผม
ปลากระมังไม่เห็นจะเยอะเลยปลากระมังไม่เห็นจะเยอะเลย
เฮ้ยมีปลากระมังโผล่มาตัว
ครับนะตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบจะบ่ายสี่โมงนะครับครับเมื่อกี้นักกิ้งก็ได้ ไอ้มังเป้งมาหนึ่งตัวไหนนักกิ้งเอามามาดูหน่อยดิ เมื่อกี้ผมหยุดโทรศัพท์ไปแป๊บนึงครับโทรศัพท์มันร้อนเลยไม่ได้ถ่าย นี่โอ้โหไซส์เป้งเลยนะครับสวย วันนี้นักกิ้งหมานหมานมาก โอเคครับเดี๋ยว โดนอีกแล้วนะครับ แกตกอยู่ท้ายแพนี่ครับ
แม่งเข้าเชือกอีก สาวกัน
ปั๊มเร็วๆ
อืมเกือบแล้ว
เรียบร้อยติดเชือก
เอาออกมาจากทางนี้เลยโอ้ยโอ้ย
ร้อย
น้ำกระเด็นใส่ โอ้ยโอ้ย ยกขึ้นมา
นี่โอ้โหสองตะขอหมดสิทธิ์ สวยงาม ครับ
รอบเย็นรอบเย็น
ลอกเลย
เออเก่งโอ้ยเก่ง
โอ้ย
กระดับตกเลย
อยู่ ไม่ต้องดูดิเอาดิ
คันกระดกนี้ก็น่าจะมีไซส์หรอก
พูดเองอะ
ไม่ใช่แรงดีนะ
มันก็หนักแบบนี้แหละ ของจริงได้อยู่ได้อะ เฮ้ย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 
โกกเยอะ ไปเดียวกัน
โอ้ย
นี่ครับโอ้โห
โอ้ย
เก็บเบ็ดนะครับ
อันนี้จะเก็บเบ็ดกลับบ้านครับมาอีกไซส์แล้วครับมาอีกตัวแล้วครับ ครับโอเคครับนะก็เราก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปนี้แล้วครับก็ได้เวลาที่พวกเราจะต้องถอยทัพกลับบ้านครับกับปริมาณปลาที่เราได้วันนี้อ่ะนักกิ้งยกโชว์ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยก็เป็นสิบตัวนะครับวันนี้ส่วนมากจะเป็นฝีมือนักกิ้งมากกว่านะครับฝีมือนักกิ้งก็วันนี้หมานเลยครับ
นายกิ้งได้เยอะ
นี่ นะครับผมก็ยังไงนะครับฝากไปด้วยนะครับกับแพการ์ตูนนะครับผมที่
Fishing ครับ fishing
ฮะ
การ์ตูน fishing
อ่าแพการ์ตูนฟิชชิ่งนะครับผมที่ท่าล้อเมืองกาญเขื่อนแม่กลองนะครับผมจังหวัดกาญจนบุรี <laughs> นะครับผม เจ้าของใจดีมากนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ดูหน้าเจ้าของมา
เพราะว่า ถ้าไม่งั้น แพการ์ตูนมันจะในเมืองเป็นแพล่องแพเป็ด
อ๋อแพการ์ตูนฟิชชิ่ง
จะ ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้น้าบอกรายละเอียดบอกรายละเอียดกับท่านผู้ชมหน่อยค่ากะค่าอะไรเป็นยังไงอ่า
ก็ผมก็จะมีเป็นรอบครับ กลางวันกลางคืน
ครับ
เช้าเข้าแปดโมงเช้าขึ้นห้าโมงเย็น
ครับ
หรือเข้าหกโมงเย็นขึ้นเจ็ดโมงเช้าเป็นกลางคืน
ครับ
อย่างหมายนอกอย่างนี้ก็วันธรรมดาจะอยู่ที่รอบรอบละห้าร้อย
อ่า
เหมาวันหนึ่งพันบาท
อ่า
แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับก็จะอยู่ที่กะละหกร้อยเหมาวันพันสอง
อ่า อ่า
ครับผมก็จะมีหมายริมฝั่ง ที่ที่ครับที่บ้านที่ติด
ที่บ้าน
ริมฝั่งที่บ้านเป็นเป็นเป็นหมายในก็จะอันนั้นก็ จะสะดวกสบายกว่านี้คือมันมีไฟฟ้าใช้
ครับ
มีพัดลม มีที่นอนปูอะไรเงี้ยครับ
อ่า
อันนั้นก็จะอยู่วันวันธรรมดาอยู่ที่ กะละหกร้อย
อ่า
เหมาวันพันสอง
อ่า
ถ้าวันหยุดหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือศุกร์นักขัตฤกษ์อะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็จะอยู่ที่กะละแปดร้อยเหมาวันพันห้า
อ่า
ครับ
ประมาณนี้นะผมก็บริการนะเขาบริการดีมากเลยครับก็ลองดูครับแพการ์ตูนฟิชชิ่งไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับปลาก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับมีปลาแน่นอนครับผมบอกได้เลยนะครับ
เก้า เก้าสิบโล บรรยากาศหลักล้าน
บรรยากาศสุดยอดบรรยากาศดีๆแบบนี้ที่ไม่ไกลเมืองกรุงมากนะครับผม
ต้องมาลองครับต้องมาลอง
อ่าโอเคนะครับฝากไปด้วยนะครับกับแพการ์ตูนฟิชชิ่งที่เขื่อนแม่กลองจังหวัดกาญจนบุรีครับผม
ขอบคุณครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัว เนรเทศตัวเองกลับบ้านก่อนครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ได้